หยุดก่อนชนะ นั่น นั่นใครเน่ะ
นั่นคือ นักบวชนะเจ้าชาย
นักบวชเหรอ นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็น
ใช่แล้วเจ้าชาย พวกเขาจะมาที่นี่ระหว่างธุดงค์
งั้นเขาคงต้องการอาหารด้วย ขอคารวะ ข้าคือเจ้าชายสิทธัตถะแห่งศากยะ ข้ามามอบอาหารให้แก่ท่าน ให้ข้าเรียกท่านว่ายังไงล่ะ
เรียกอะไรก็ได้ มุนี นักบุญ หรือว่านักบวช ท่านอยากเรียกอะไรก็ได้
ไม่ทราบว่าท่านพำนักอยู่ที่ไหนอย่างนั้นเหรอ ไกลจากนี่มากไหม
<laughs> โลกทั้งใบนี้คือบ้านของข้า
แล้วงานล่ะ
งานล่ะ งานนั้นเป็นหน้าที่ของชาวบ้าน ไม่ใช่ของนักบวช
แล้วอาหารล่ะ ท่านหาอาหารมาจากไหน
ข้าก็ขอทานชาวบ้านทั่วไป
ท่านไม่ละอายที่ขอทานเหรอ
นักบวชจะต้องเอาชนะความอวดดี และความละอายให้ได้
แล้วถ้าไม่มีใคร ทำทานแก่ท่านล่ะ
ก็ไม่เป็นไรนี่ ธรรมชาติไม่เคยปฏิเสธ ลมไม่เคยหยุดพัด ถ้ายังมีน้ำดื่ม ต้นไม้เองก็ไม่เคยหยุดออกผล
แล้วท่านใช้เวลาทำอะไรบ้างอะ
พยายามเอาชนะใจตัวเอง
มันคืองานแบบไหนกัน
ใจเราที่ยึดติด กับกิเลส ภาพลวงตาและความโกรธ
แล้วท่านจะไปที่แห่งไหนเหรอ
ข้าไม่รู้หรอก การเดินทางจะบอกเอง ที่ที่ข้าจะพบความสงบ ฝ่าบาท ท่านเอาอาหารคืนไปเถอะ ข้าไม่ต้องการอาหารของท่าน ท่านไปทางของท่าน ข้าไปทางของข้า <laughs> เออ
ข้าเคยเห็นคนรวย เคยเห็นคนจน นักรบตาบอดเพราะอยากได้อำนาจ เคยเห็นพราหมณ์ผู้มีปัญญา แต่นี่คือชีวิตแบบไหนกันเนี่ย เขามีความสุขทั้งที่ไม่มีอะไรเลย